ได้ทำคลิปหาสมบัติกันนะครับ แต่ว่า พอพ่อแม็กมาดู วิดีโอต่างๆแล้วอ่ะมันยังขาด footage อยู่อย่างหนึ่งก็คือภาพมุมสูง และเดี๋ยววันนี้เราจะบินโดรนจากโต๊ะทำงานของเรานี่แหละ นะ ไปเก็บ footage กัน
เดี๋ยวหนูจะพาทุกคนไปดูโดรนเด้อว่าโดรนของพ่อเนี่ยมันเป็นไง
เองถึง
โอเค
เองถึงเองถึงเองเบื่ออันนี้เลย
นี่ครับนี่ครับ นี่ครับ
ถึงเอง
นี่ครับ ใช่ครับ
เองอันนี้โดนรุ่นอะไร
เจอข้างหนึ่ง รุ่นใหม่
อันนี้เนี่ยเหรอที่เอง
รุ่นโปรเทค
โอ้เย็น
ก็เอามือถือตัวเองถ่าย
ไปแล้ว
โอ้ ครับ
นี่เด็กหลับ จอยมันกลัว
เพราะเขาบังคับกลัวไงมานี่มานี่ หาดู
เห็นแล้ว
หาดูหาดู
เอ็งอยากเข้าไปดูข้างนอกเด้อเอ็งไปดู
เราได้คาบ สถานที่ที่เรา ทำการล่าสมบัติกันแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาโดรนกลับมา ไว้ที่เดิม
ตัวยังไม่มาเลยครับทุกคน ได้ยินเสียงครับนี่ไงครับโดนมาแล้วครับ
ประมาณว่า
ก็
อะไรเนี่ยเดิน
มันเป็นโดนเนาะ
เรียบร้อย ร่วง